เคยสงสัยไหมคะว่าหลังทำเลสิกและ RelexSMILE เนี่ย เมื่อไหร่ที่เราต้องมาหาหมอก่อนนัดน่ะ อาการผิดปกติอะไรที่ทำให้เราเนี่ยต้องฉุกใจแล้วก็เฮ้ยมาก่อนนัดดีกว่าเดี๋ยววันนี้จะมาแยกย่อยให้ฟังนะเราตามมาฟังกันเลยจ้า
คำถามจากคนไข้นะคะ คือถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่ามองไม่ค่อยชัดหรือมัวในช่วงประมาณวัน2วันแรกผิดปกติไหมคะ
พี่อยากให้หนูอะลองแยกออกมาว่าอาการที่ ควรต้องรีบมาดีกว่าดีไหมอาการที่ไม่ปกติควรจะต้องรีบมาก่อนว่าไม่เป็นอะไรก่อนดีไหมเพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับ warning sign ว่าถ้ามีอันนี้แล้วรีบไปหาหมอก่อนอย่าเพิ่งรอนัดดีไหมคะอันแรกที่หนูพูดถึงก็คือว่าตามัวใช่ไหมคะโอเคโดยปกติเวลาเราทำเลสิกหรือ RelexSMILE วันแรกเนี่ยก็จะค่อนข้างเห็นแล้วนะคะถ้าเกิดว่ามีอาการตามัวผิดปกติเลยเนี่ยอย่าเพิ่งชะล่าใจค่ะรีบหาหมอเลยเพราะว่าอันเนี้ย เราอาจจะมีเรื่องของการติดเชื้อแล้วก็ทำให้ภาวะตามัวนะทำให้กระจกตาบวมหรือว่ามีการอักเสบได้นะ
นอกจากตามัวถ้าสมมติตื่นเช้ามาขี้ตาเรามันแบบเปียกเหนียวอย่างเงี้ยค่ะผิดปกติไหมคะอัน
แน่นอนเลยขี้ตาเปียกเหนียวเขียวเหลืองหรือเยอะมากๆนะคะอันนี้ก็จะต้องระวังว่ามีโอกาสของการติดเชื้อหรือเปล่าก็รีบหาหมอเลยค่ะไม่ต้องรอนัดครบ7วันนะคะมาหาคุณหมอเขาเลยนะอาการนี้สำคัญมากๆเลยคือขี้ตานะคะอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนอกเหนือจากการทำ PRK ก็คืออาการปวด ถ้าเราปวดมากผิดปกติเลยนะนอนไม่ได้ต้องลุกขึ้นมานะขนาดพักแล้วหรือว่าหยอดน้ำตาเทียมแล้วก็ไม่ได้ใช้สายตาเยอะเลยก็ไม่ดีขึ้นปวดมากเลยอันนี้ก็อยากให้มาหากันก่อนเวลานัดเช่นเดียวกันนะคะ
แล้วถ้าเป็นเรื่องของการเห็นแสงรู้สึกจ้าผิดปกติล่ะคะ
แสงจ้าเกิดขึ้นได้ถ้ามีกระจกตาบวมเพราะฉะนั้นถ้าแสงจ้าผิดปกติเนี่ยก็ อาจจะมาได้ เนี่ยก็เป็นฝั่งของทางด้านที่ว่าถ้ามีอาการเหล่านี้แล้วอยากจะให้มาหาก่อนนัดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีอาการหลายๆอย่างที่ใกล้เคียงกับแบบนี้แต่ว่ารอได้เดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะว่ามีอาการอะไรบ้างที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาหลังทำเลสิกและ RelexSMILE บางทีนอนพักก็ดีขึ้นง่ายๆเลยคืนแรกเนี่ยก็คือน้ำตาไหลระคายเคืองอันนี้เกิดได้เลยนะเป็นเรื่องธรรมดาโดยเฉพาะ1คืนแรก หลังจากที่เราทำผ่าตัดใหม่ๆนั้นอันนี้ก็ยังไม่ต้องตกอกตกใจส่วนใหญ่พอนอนหลับไปวันรุ่งขึ้นอาการน้ำตาไหลระคายเคืองตาก็จะดีขึ้นมากเลยนะคะ
ถ้าเรามองเห็นไม่ชัดแต่พอหยอดน้ำตาเทียมดีขึ้นล่ะคะ
อันนี้ก็เป็นภาวะตาแห้งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดานะซึ่งพอเราขยันหยอดน้ำตาเทียม อาการตามัวชัดขึ้น อันนี้ก็ไม่ต้องรีบมาค่ะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ ความสวิงหรือความไม่นิ่งของการมองเนี่ยจะมีอยู่นะจนถึงประมาณ 1 เดือนหลังทำนะ เพราะฉะนั้นการแกว่งหรือการสวิงว่าเดี๋ยวชัดเดี๋ยวไม่ชัดนั้นเกิดขึ้นได้ ที่เราช่วยหมอได้ก็น่าจะมีเรื่องของการใจเย็นรอได้กับการหยอดน้ำตาเทียมนะคะ ถ้าเราย้อนกลับมาเราจะรู้ว่านี่คือการแยกโรคว่าอะไรเป็นการภาวะที่จะต้องเร่งด่วนที่มาหาหมอกับอะไรเป็นอาการที่เจอได้ หลักๆก็คือปวดมัวมากแล้วก็มีขี้ตาอันนี้นะคะก็รีบหาหมอกริ้งกลางโทรนัดกันเลยไม่ต้องรอตามนัดธรรมดานะคะ